Temasek ก็มีการวิเคราะห์ผลการเลือกตั้งของประเทศอเมริกา โดยบอกว่าถ้าคุณโดนัลด์ทรัมป์ชนะการเลือกตั้งเศรษฐกิจโลกอาจจะเห็นสัญญาณของการชะลอตัวลงมา ในขณะที่ค่าเงินดอลลาร์จะแข็งค่าเพิ่มมากขึ้นครับ สำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานโดยบอกว่า Temasek International บริษัทการลงทุนของรัฐบาลสิงคโปร์ออกมาเตือนว่าชัยชนะการเลือกตั้งของคุณโดนัลด์ทรัมป์อาจจะไม่ใช่ผลดีต่อเศรษฐกิจโลกและตลาดการเงินครับ ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการลงทุนของ Temasek International นั้นกล่าวโดยบอกว่าการบริหารของคุณโดนัลด์ทรัมป์จะทำให้การเติบโตทางเศรษฐกิจทั่วโลกช้าลงครับ ซึ่งในที่สุดจะส่งผลกระทบต่อบริษัทต่างๆของสหรัฐอเมริกา ในทางกลับกันถ้าว่าคุณคามาลาแฮร์ริสได้รับชัยชนะ ก็จะสร้างประโยชน์ให้แก่ตลาดเกิดใหม่ พร้อมกับเสริมโดยบอกว่าถ้าทรัมป์ชนะการเลือกตั้ง จะทำให้เงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้น และอัตราดอกเบี้ยก็จะสูงขึ้นกว่าตอนช่วงที่รัฐบาลของแฮร์ริสนะครับ ส่วนภาษีศุลกากรจะสร้างความไม่แน่นอน ซึ่งไม่ดีต่อการลงทุน และคิดว่าจะส่งผลลบไม่เพียงแต่ต่อตลาดเกิดใหม่เท่านั้นครับ แต่ยังรวมไปถึงตลาดโลกด้วย ทีนี้นักลงทุนทั่วโลกต่างก็วิตกกังวลก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาในสัปดาห์หน้า โดยผลสำรวจล่าสุดของ Bloomberg Markets Live Pulse นะครับระบุว่า ถ้าคุณโดนัลด์ทรัมป์ได้รับชัยชนะ นักลงทุนที่ถือครองหุ้นและบิตคอยน์จะรับประโยชน์มากกว่าคู่แข่งจากพรรคเดโมแครต Temasek นั้นเป็นบริษัทการลงทุนของรัฐที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกครับ โดยมีมูลค่า portfolio อยู่ที่ 390,000 ล้านเหรียญสิงคโปร์นะครับหรือว่าประมาณ 294,000 ล้านเหรียญสหรัฐในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา บริษัทก็ได้มีการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์อย่างเห็นได้ชัด โดยนำเงินทุนนั้นไปใช้ในสหรัฐอเมริกาเพิ่มมากขึ้น ซึ่งบริษัทเพิ่งจะเปิดเผยแผนการลงทุน 30,000 ล้านเหรียญในช่วงครึ่งทศวรรษหน้า ซึ่งถึงแม้ว่าจะเป็นลักษณะแบบนี้ ทางผู้บริหารก็ยังคาดการณ์ว่าตลาดจะผันผวนมากขึ้นในปี 2568 มากกว่าในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ทางนี้ครับตลาดก็ประเมินความเสี่ยงที่เกิดขึ้นน้อย แล้วก็ต่ำเกินไปมากเกินความเป็นจริง ซึ่งหมายถึงว่าเหตุการณ์ที่มีโอกาสเกิดขึ้นน้อยกว่า แต่ถ้าว่าเกิดขึ้นจริง ก็จะส่งผลกระทบถือว่าหนักมากครับ การชะลอตัวของการเติบโตทั่วโลกก็ยังมีผลกระทบโดยตรงต่อบริษัทที่จดทะเบียนอยู่ในสหรัฐอเมริกา เนื่องจากรายได้25%ของบริษัทในดัชนี S&P500 ก็มาจากต่างประเทศนั่นเองครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 ครับ จะได้ไม่พลาดทุกรายการสดแล้วก็คลิปวิดีโอที่น่าสนใจมากมายครับ